ด้วยความมุ่งมั่น ทำให้วันนี้เราก้าวขึ้นมาเป็นท่าเรือระดับแนวหน้า ติดอันดับท็อป ยี่สิบ ของโลก และพวกเราไม่เคยหยุดก้าว เพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำตลอดเวลา เจ็ด วันต่อสัปดาห์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวัน พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ ท่าเรือแหลมฉบัง ทุกก้าวเพื่ออนาคต
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
วันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่กองเสบียงฟาร์มจังหวัดนครสวรรค์ ว่าที่ร้อยตรีสราวุธจันทวงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานในการแถลงข่าว การจัดงานมหกรรมประกวดสัตว์ปากน้ำโพครั้งที่ เก้า ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยมีนายสะอาดชาญกิจการปศุสัตว์จังหวัดนครสวรรค์ พร้อมด้วยนายปัญญาเฉลียวชาติ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลนครสวรรค์ออก นายกฤษดาชักเช็ค นายกสมาคมพัฒนาพันธุ์ควายไทย ร้อยตำรวจตรีณรงค์ธัญกิจ ประธานกลุ่มบราหมันปากน้ำโพ นางสาวสิริขวัญโชติชื่น สิริขวัญฟาร์มแพะ ผู้แทนสมาคมผู้เลี้ยงแพะ แกะ หัวหน้าส่วนราชการ สื่อมวลชน และเกษตรกรเข้าร่วมงานแถลงข่าว จังหวัดนครสวรรค์ โดยสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดนครสวรรค์ ได้จัดทำภายใต้โครงการพัฒนา และส่งเสริมด้านการเกษตรและอุตสาหกรรมฐานชีวภาพ เพื่อยกระดับมาตรฐาน และสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลิตภัณฑ์ปศุสัตว์ ตามแนวทางการพัฒนาของจังหวัดนครสวรรค์ โดยมีกิจกรรมหลักคือการจัดประกวดสัตว์ปากน้ำโพครั้งที่ เก้า ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยจะจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้ ณ บริเวณทางเข้าพุทธอุทยานนครสวรรค์ ตำบลนครสวรรค์ออก อำเภอเมืองนครสวรรค์ โดยมีกิจกรรมย่อยภายในงานประกอบไปด้วย การประกวดโคเนื้อพันธุ์อเมริกันบราหมัน ประกวดกระบือชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประกวดโคเนื้อพันธุ์ผสมสายเลือดยุโรป กระบือแคระ กระบือชิงถ้วยผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ การจัดนิทรรศการด้านปศุสัตว์ พืชอาหารสัตว์ การผสมเทียม การจำหน่ายพันธุ์สัตว์ โดยศูนย์วิจัยและบำรุงพันธุ์สัตว์นครสวรรค์ และนิทรรศการของส่วนราชการและสหกรณ์ที่ร่วมกันจัดนิทรรศการด้านการเกษตร ประมง วิสาหกิจชุมชนและเครื่องจักร การจำหน่ายสินค้าชุมชน เสวนาวิชาการให้กับเกษตรกร โดยผู้เชี่ยวชาญด้านโคเนื้อ กระบือ และพืชอาหารสัตว์เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวภายในจังหวัด โดยมีโคเนื้อเข้าร่วมการประกวดจำนวนทั้งสิ้น สามร้อยหกสิบ ตัว กระบือ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตัว และประกวดแพะแกะยังรับสมัครในวันที่ประกวดคือวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน ณ สนามประกวดสัตว์